มาในพื้นที่จังหวัดยะลากันบ้างนะคะ จังหวัดยะลาค่ะ เดินหน้าบูรณาการทุกภาคส่วนค่ะ เร่งแก้ไขปัญหาโรคใบจุดกลมในยางพารานะคะนำร่อง เก้า วิธีการแปลงสาธิตในพื้นที่ตำบลลำใหม่ค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลลำใหม่อำเภอเมืองจังหวัดยะลา นายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานเปิดการฝึกอบรมให้ความรู้การจัดทำแปลงสาธิตโครงการบริหารจัดการโรคใบจุดกลมในยางพาราพื้นที่จังหวัดยะลา ซึ่งการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาจัดขึ้น เพื่อสร้างการรับรู้เกี่ยวกับโรคใบจุดกลมยางพารา ให้เกษตรกรชาวสวนยางพาราได้เข้าใจวิธีการในการดำเนินงานแต่ละกิจกรรม ในการจัดทำแปลงสาธิต ตลอดจนหาวิธีการที่เหมาะสมกับการบริหารจัดการโรคใบจุดกลม โดยมีจ่าจ่าเอกเฉลิมพล ยานวิถุวิยานวิสุทธิสกุล เกษตรและสหกรณ์จังหวัดยะลา นายพนัสพล โกศิยาภรณ์ ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา เจ้าหน้าที่การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา กยทเมืองยะลา ส่วนที่เกี่ยวข้องรวมทั้งเกษตรกรเป้าหมายจากตำบลลำใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดยะลา เข้าร่วมอบรมจำนวน ห้าสิบ ราย การอบรมครั้งนี้นะคะได้มีการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งส่วนราชการสถาบันการศึกษา ประกอบด้วยการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา สถานีพัฒนาที่ดินยะลา สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดยะลา สำนักงานเกษตรจังหวัดยะลา ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรจังหวัดยะลา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา และวิสาหกิจชุมชนผลิตปุ๋ยอินทรีย์ โดยใช้งบประมาณจากกองทุนพัฒนายางพาราของการยางแห่งประเทศไทย โดยหลังจากการอบรมเกษตรกรชาวสวนยางทุกคนจะต้องดำเนินการจัดทำแปลงสาธิตโดยการนำ เก้า วิธีการไปปรับใช้ในสวนยางพาราของตนเองด้วย